สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับตรงกับวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมข่าวคราวแน่น เต็มกระบะเต็มกระมังเลยแหละครับเวลานี้ จำแนกแจกแจงกันไม่ไหวแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะมองให้ท่านได้มองเห็นภาพ ของความเป็นไปของบ้านเมืองนี้ ว่ามันจะเดินไปถึงจุดนั้นอย่างไรอะไรหรือไม่ แต่เวลานี้ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยทั่วโลก ทั่วโลกนะครับติดกันประมาณสักสองล้านเจ็ดแสนกว่าคน สองล้านเจ็ดแสนกว่าคน อันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยประมาณสามสิบเจ็ดล้าน อินเดียสามสิบสองล้าน อินเดียสามสิบสองล้านนะครับ สามสิบสองล้านคนอันดับสามคือบราซิลเนี่ยบราซิลติดถึงประมาณยี่สิบล้านคน และก็อันดับสี่รัสเซีย รัสเซียประมาณสักหกล้านห้า อันดับห้าก็คือฝรั่งเศส หกล้านสี่ ส่วนพี่ไทยเราเป็นยังไง พี่ไทยเราเวลานี้ติดเชื้อ เก้าแสนกว่านะครับ ตัวเลขที่เขาแถลงเมื่อวานนี้สบคคือ เก้าแสน เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนแต่วันนี้คืบหน้าไปอีกแล้ว อีกไม่เกิน สี่ห้า วันสัปดาห์นี้จะใกล้หลักล้าน อาการรุนแรงหลักแสนนะครับ อาการรุนแรงหลักแสนเรากำลังไต่อันดับโลก ไต่อันดับโลกอยู่ที่อันดับสามสิบห้าของโลกจากพี่น้องประชาชนหรือประชากรโลกในทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศ นี่คือความทุกข์ใจของคนทั่วโลกและคนไทยก็ทุกข์ใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเราก็รู้กันอยู่ไม่ต้องมาเอาคำตอบจากผมไม่ต้องเอาคำตอบจากใคร เพราะการบริหารบ้านเมืองที่มันหน่อมแนมไง ที่มันเจ๊งบงไง ถึงขนาดเมื่อวานนี้ผมดูพาดหัวข่าวทางโซเชียลบอกนายกลาออกพรุ่งนี้กลายเป็นนายกมาเลเซีย นายกมาเลเซียเขาไม่ได้อย่างหนาตราช้างเขาก็เลยลาออกแล้ว ลาออกฮะ เพราะว่าเขาบริหารไอ้โควิด สิบเก้า แบบสังกะบวยแบบไปไม่ไหวเขาก็ลาออกเขาจะอยู่ทำหอกอะไรแล้วครับ และตอนนี้บ้านเราเป็นยังไงเมื่อวานเนี่ยผมฟัง นักธุรกิจต่างประเทศ นักธุรกิจต่างประเทศเนี่ย เขามั่นใจเศรษฐกิจไทยยังไงครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยนี่แย่หนักลง มันโตแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หอการค้าไทยเอ่ยสภาหอการค้าไทยโดยมหาลัยหอการค้าเขาไปสำรวจความเชื่อมั่นของนักธุรกิจต่างประเทศ ผลการสำรวจครับท่านผู้ชม บอกว่านักลงทุน เจ็ดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาซะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆเขาบอกว่าคาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายตัวน้อยกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือการบริหารราชการ แผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพี่ย้วยของผม แล้วก็ล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัด สิบสาม จังหวัด ยี่สิบเก้า ก็ผลมันเป็นยังไงล่ะครับไอ้ล็อกดาวน์เนี่ย ขนาดหมอทวีสินเนี่ย โฆษกสบคยังบอกใบ้ว่า ถ้าล็อกดาวน์ไปอีกสองเดือนในกรุงเทพเนี่ย คุณหมอทวีสินบอกล็อกดาวน์ได้ผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิครับตัวเลขติดเชื้อโควิดตั้งแต่เมษา ยันกรกฎาคมเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสี่เดือน สี่เดือนแม่งติดเชื้อ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน คน และเฉพาะเดือนนี้เดือนสิงหานะฮะท่านผู้ชม เดือนสิงหาเนี่ย หกแสนสองหมื่น รวมกันแล้วเนี่ย คนจะติดเชื้อถ้าครบสิงหาเนี่ยจะติดเชื้อถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน คน นี่คือความทุกข์ที่เรามองตัวเลขตัวนี้ นะกันยายนเอาเดือนหน้าถ้าหายป่วย ก็มันจะลดลงแต่ถ้าป่วยอีกมันจะปานู่นไปไกลถึงล้านสามแสนคน สรุปแล้วประเทศไทยมีสิทธิ์จะติด ไอ้โควิด สิบเก้า ถึง สองล้านห้าแสนคน มันคุ้มไหมครับกับไอ้การล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัด สามสิบ จังหวัดอะไรของคุณเนี่ย ธุรกิจเอกชนร้องห่มร้องไห้ และเวลานี้เขาร้องให้ผ่อนปรนเพื่อให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตได้อย่าง พอสมควร ไม่ต้องถึงกับอิสระมากเพราะบางธุรกิจเนี่ย มันล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์มันไม่มีประโยชน์อย่างร้านอาหารเนี่ย เขาซื้อไปกินที่บ้าน นะเขาซื้อไปกินที่บ้านหรือว่าจะจัดโต๊ะให้นั่งระยะห่าง นี่คือผ่อนปลนอย่างนี้ คุณมีห้าสิบตารางเมตรคุณตั้งสักสามโต๊ะมันก็ยังดีดีกว่าคุณไม่ให้ตั้งโต๊ะและซื้อไปกินกับบ้าน ธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ทำให้โควิดระบาด อย่าไปเหมาเข่ง เพราะเวลานี้คนป่วยคนตายมันสูงสูงกว่าช่วงที่ล็อกดาวน์ซะอีก มันสูงกว่าช่วงที่ล็อกดาวน์ คือนี่ปัญหาของบ้านเมืองความทุกข์ของพี่น้องประชาชนและภัยพิบัติในปีนี้ ผมฟังมาว่าภัยพิบัติของเราเนี่ย เวลาเนี่ยนักการเมืองที่หิวโหยเพื่อเงินตราเยอะมาก ปัญหาทุกข์ของประชาชนไหนจะทุกข์ร้ายแรงเรื่องไอ้โควิด สิบเก้า ไหนจะทุกข์เรื่องวัคซีนพูดถึงไอ้วัคซีนเมื่อวานนี้ใครที่ดูโซเชียลหมอนวดจากจังหวัดอะไรพิจิตรใช่ไหมหรืออะไร ขออภัยที่จำไม่แม่นนะแต่รู้ว่าเขาโพสต์ออกมาว่ามาสิมานวดมานวดกับฉันสิเพราะว่าฉันฉีดไฟเซอร์ booster แล้วเข็มที่สามแล้ว ผู้คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันมากมายตกใจเฮ้ย มึงเป็นประชามึงเป็นมึงเป็นบุคลากรด่านหน้าเมื่อไหร่ว่าหมอนวด กลายเป็นฉีดไฟเซอร์แล้วเฮ้ย แล้วรัฐบาลว่าไงก็บอกแล้วความยุติธรรมมันไม่มีธรรมาภิบาลมันไม่มีความหลอยถ้อยทั้งนั้นการจัดวัคซีนให้เขามาร้องอย่างโรงพยาบาลภูมิพลเงี้ย คนที่ควรจะฉีดไม่ได้ฉีดไอ้คนจะฉีดก็ฉีดคือเรียงตามตัวอักษรแต่ไม่ได้เรียงตามอันดับความสำคัญ นี่คือการบริหารงานที่มันหลอยถ้อย มันหลอยถ้อย อยู่ๆก็มาแนะนำให้คู่สมรสว่าเฮ้ยคุณจะนอนกันคุณจะสังวาสกันหรือคุณจะ ร่วมเพศกันคุณจะต้องไม่หันหน้าเข้าหากันคุณต้องใส่หน้ากากเฮ้ยบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ย ไอ้รัฐบาลชุดนี้คุณสั่งสอนยังไงล่ะมันบ้าหรือเปล่า มึงจะไปยุ่งอะไรกับเรื่องบนเตียงเรื่องในครอบครัวเขาเรื่องดีๆเยอะแยะก็บอกไปทอประชาชนนี่เฮ้ย เอาสมุนไพรดีๆว่าเรามีเยอะแยะสั่งสำรวจว่าเฮ้ยมันช่วยประคองได้อะไรได้ขนาดไอ้ฟ้าทลายโจรนี่ปล่อยให้ปลอมกันเต็มไปหมด นี่คือความทุกข์ที่การบริหารที่คุณไม่ได้สับปะรดหมาแดกเลย ความทุกข์จริงๆครับ วัคซีนก็ยังไม่มาแล้วจะให้ทำหอกอะไรล่ะ ยังไม่มาเขาให้มาล้านห้าแสนเวลานี้สหรัฐอเมริกามันก็มองหน้าแล้วเขาติดตามนะว่าล้านห้าแสนคุณเอาไปทำอะไร ไปฉีดให้หมอนวดเหรอ จนหมอนวดออกมาคุยฉีดให้พลทหารแล้วแล้วบุคลากรด่านหน้าล่ะแพทย์เอ่ยพยาบาลเอ่ย มีฉีดแต่ทำไมคุณไม่เอาความสำคัญคุณเรียงตามตัวอักษรในกอในขอนางคอเด็กนางคอคือเรียงตามนั้นทั้งทั้งที่ในกอในขออยู่ข้างหลังแต่ไอ้คนด่านหน้าที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเข็นรถเข็นเอาเข้าไป ไอ ซี ยู ยังไม่ได้ฉีดเลย นี่คือความทุกข์ที่เป็นความบกพร่องผมเอามาบ่นให้ฟัง ไหนจะปัญหาคาราคาซังเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจซึ่งเป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไมโคร เอส เอ็ม อี มันเจ๊งบงละนาวเลยครับ พี่น้องชาวรากหญ้าไม่มีกินเสียหายหนักฟื้นฟูยาก ฟื้นฟูยากถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังอยู่อีกจะ สองสาม ปีนู่น เศรษฐกิจตกต่ำอดอยากหิวโหยครับ และมันก็ต้องมีกลุ่มต่อต้าน มันยิ่งทวีความรุนแรงเพราะกลุ่มต่อต้านเพราะความหิวโหย แล้วก็ปราบปรามอย่างขนาดหนักจนทำให้ลูกนัดตั้งเมื่อวานนี้ผมเอาเรื่องข่าวนี้มาเล่า ข่าวนี้ออกกันกระเพื่อเสียสายตาแล้วตาบอดแล้ว นี่อะไรวะเฮ้ย มันผิดจรรยาบรรณมันผิดหลักการของสหประชาชาติของ ยู เอ็น ที่ได้ไปลงนามไว้ เป็นหลักสิทธิมนุษยชนนี่ผิดอย่างมหันต์ ข่าวนี้มันทะลุทะลวงไปทั่วโลกครับ ทะลุทะลวงไปทั่วโลกว่ารัฐบาลคุณทำอะไรอย่างนี้ คุณไม่ปกป้องสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนแล้วคุณย่ำยีถึงขนาดให้คนเนี่ย ถึงขนาดยิงด้วยแก๊สน้ำตายิงด้วยกระสุนยางตาบอด ดีนะไม่เสียชีวิตนี่คือเสียหลังเลือดแล้วนี่คือมือเปื้อนเลือดแล้ว นี่คือซีกหนึ่งหนี้สินของพี่น้องประชาชนนี่เกินจะแก้ไขแล้วอดอยากกันแล้วแต่รัฐบาลไม่สนใจยังรัฐเองรัฐบาลเองก็สร้างหนี้ต่อ นี่ยังไม่รวมมาต่อไปข้างหน้ายังไม่รู้จะแก้กันยังไงถ้าภัยธรรมชาติมา ผมถึงบอกไว้เมื่อวานเนี่ย ลุงจิ๋วพลเอก ชวลิตยงใจยุทธ บอกว่าอีกสองวันไอ้ตู่ไปแล้ว อันนี้เป็นแนวคิดของชนชั้นสูงที่เขาคุยกันผมแอบได้ยินที่เขากระซุบกระซิบกันเขาก็พยายามบีบ เขาพยายามบีบไอ้ตู่ นะขออภัยท่านนายก ท่านนายก ท่านนายก อัคร อัครมหาเสนาบดีตู่ เขาบอกอย่าอยู่เลยเขากำลังบีบให้ลาออก แต่ถ้าบีบแล้ว ไข่บวมไม่ลาออกก็จะทำยังไง เขาก็มีวิธีที่สอง รอให้ งบประมาณปีหกห้ามันผ่านก่อน ถึงตอนศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจคือซักฟอกรัฐบาล ดูรายชื่อ ก็มีประยุทธ์ มีอนุทินมีคนนั้นคนนี้ แล้วคนสงสัยว่าทำไมไม่มีธรรมนัส ผมถึงบอกไง ธรรมนัสก็คือตัวของโฟแสดงของฝ่ายค้านตอนนี้ อย่าลืมนะท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม พรรคเดียวกันคนละพวก แล้วพวกเดียวกันคนละพรรค พวกเดียวกันคนละพรรค มันหนานมันมันอะไรมัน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 แน่นแฟ้น แต่ถ้าพรรคเดียวคนละพวกเนี่ยขย่ำกันเพื่อชิงตำแหน่ง จะเห็นว่า ตั้งแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้ว คะแนนของธรรมนัสคะแนนของประวิตรเหนือกว่าคะแนนของประตูไอ้คะแนนของประยุทธ์ไอ้ของประยุทธ์เหนือกว่า นี่คือการวางแผนยำมาตั้งแต่แรก ยำมาตั้งแต่แรกการไม่ซื้อเรือดำน้ำธรรมนัสประกาศไม่ซื้อเรือดำน้ำนี่ผมไม่ได้เชียร์ธรรมนัส แต่เวลานี้เขาทำเรื่องลึกลับลับลมคมใน นะในกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้อย่าลืมว่าธรรมนัสเคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน สนิทสนมกับ คนใหญ่ที่ดูไบ และถ้าได้รับการขอร้องจากระดับสูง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  ธรรมนัสก็ต้องรับใช้ กลุ่มธรรมนัส สามสี่สิบ คนแต่ถ้ายกมือคว่ำประยุทธ์ รัฐบาลนี้เจ๊งบงผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกัน ฉะนั้นอันนี้คือที่มาของการไม่ซักฟอกธรรมนัสไง เก็บธรรมนัสไว้ เป็นตัวช่วยสำคัญในการจะล้มประยุทธ์ ผมเล่าให้ฟังวันนี้ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง อย่าไปเล่าใครฟังหลายคนสงสัยโอ้โห ว่าทำไมไม่ซักฟอกธรรมนัสเรื่องราวอะไรเยอะแยะ ก็เรื่องนี้แหละ เรื่องนี้แหละ อย่าไปเล่าให้ใครฟัง เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเซอร์ไว้เอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างพ่อใหญ่จิ๋วอย่างลุงจิ๋วบอก แล้วจะยึดประชาชนต่อไปเนี่ยประชาชนไม่ต่อต้าน นะมันมีสองอย่างคือเอาคนที่ อยู่ในซีกพรรคการเมือง ที่เป็นแคนดิเดตนายก แคนดิเดตนายกในซีกรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ก็มีอภิสิทธิ์ พรรคภูมิใจไทยก็มีเสี่ยหนูอนุทิน พรรคเพื่อไทยก็เหลือคนเดียวคุณชัยเกษมนิติสิริ ส่วนซีก ก้าวไกลไม่มีตัวแล้ว เพราะ อนาคตใหม่โดนยุบธนาธร โดนตัดสิทธิ์ สิบปี ก็เป็นที่น่าเสียดายไม่เสียดายอะไรก็แล้วแต่มันแล้วแต่แฟนคลับใคร แต่ถ้าถามผมผมก็บอกว่าน่าเสียดายคนเก่งๆที่ถูกตัดสิทธิ์ เพราะ อิทธิพลของ ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้และอิทธิพลของ ผู้สืบทอดอำนาจ จากรัฐประหาร ฉะนั้น ฉะนั้น ผมกระซิบพี่น้องประชาชนคือฟังรายการนี้ให้ให้ท่านช่วยวิเคราะห์ มันไม่มีทางอื่นอย่างพ่อใหญ่จิ๋วบอก เพราะว่าต่อไปจะต้องปรับปรุงบ้านเราให้มันดีขึ้นถ้าอยู่อย่างนี้เจ๊งบงประชาชนเอาแต่ประโยชน์มีแต่ความหิวโหยเงินตราแต่โอกาสที่เขาจะคว้าเงินมันมีมากกว่าตาสีตาสาตามายายมียายเมียนยายแมนมันมีมากกว่าครับ มันมีมากกว่า ฉะนั้นจะเห็นว่า จะเห็นว่าบ้านเมืองเวลาเนี้ย ปัญหามันรอบด้าน ปัญหามันรอบด้าน ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะครับความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเนี่ย มันมากมายก่ายกอง นะ ไหนจะชุดไอ้ตรวจโควิดที่สั่งจากจีน แปดจุดห้า ล้านชุดหกร้อยล้านบาทไม่ได้มาตรฐาน ขององค์การอนามัยโลก อันนี้ความเป็นความเห็นของแพทย์ชนบท มันมีสองบริษัทเท่านั้น ที่องค์การอนามัยโลกยอมรับก็คือบริษัท เอ็ม พี Group กับบริษัท Abbott ส่วนบริษัทที่เขาสั่งจากจีนเนี่ย มันไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อไม่เป็นที่ยอมรับคุณสั่งมา มาหาอะไรของคุณผมก็ไม่เข้าใจคุณสั่งมาทำไม คุณสั่งมาทำไม เมื่อเขาไม่ยอมรับ ไม่เป็นที่ยอมรับสั่งมาอะไรก็จะสั่งจากจีนอะไรก็จะสั่งจากจีน นี่คุณสั่งจากจีนอย่างเดียวครับ สั่งจากจีนอย่างเดียว พี่น้องประชาชนเนี่ย ก็เลยเป็นที่สงสัยว่า ไอ้ที่คุณสั่งจากจีนเนี่ย มันไม่ได้มาตรฐานเพราะองค์การอนามัยโลกไม่ยอมรับ นี่ก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันแซดไปหมดกันแซดไปหมด และเวลานี้ เราฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยประมาณสัก สิบห้า สิบหก ล้าน ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่เกิด และไอ้วัคซีนที่ฉีดนะก็ลอยโทยครับ ผมถึงบอกว่าสร้างภูมิต้านทานในบ้านก่อนส่วนตัวส่วนบุคคลดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตายายอย่าให้จากไปต้องสร้างภูมิต้านทานส่วนบุคคลรับประทานอาหารที่มันมันสร้างภูมิต้านทาน มันมีเยอะแยะ นะไปค้นคว้าเอามีทั้งเห็ดมีทั้งอะไรเยอะแยะคิดไม่ออกผมก็แนะนำไอ้เบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนมันช่วยสร้างภูมิต้านทานที่สำคัญคือผลงานวิจัยมันมี มีเกือบยี่สิบปีและ สามพัน รายงานนะว่าไม่มีผลข้างเคียงแม้แต่รายงานเดียวมันมีแต่สร้างภูมิต้านทานไปสร้างไมโครฟาสไมโครแฟสสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่อะไรที่แปลกปลอมไปในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นะมันฆ่าทิ้งหมดผมศึกษาเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้วก็บอกว่าดีที่สุดที่สั่งจากสหรัฐอเมริกามาก็ คือเบต้ากลูแคนที่ผลิตสกัดจากยีสต์ขนมปัง นะเล่าให้ฟังเท่านี้เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างท่านโทรศัพท์ไปให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วท่านจะร้องอ๋อท่านจะตาสว่าง ท่านจะตาสว่างในขณะที่เรารอวัคซีน จากสหรัฐอเมริกาคือไฟเซอร์ก็ดีหรือโมเดอร์นาก็ดีเขาให้มาฟรีล้านห้าแล้ว ล้านห้า นี่ล็อตแรกล็อตสองเนี่ยเขาคิดแล้วเอ้ยจะให้ไหมเขาให้ประชาชนเขาไม่ได้รัฐบาลคุณไปจัดสรรปันส่วนแม้กระทั่งหมอนวดยังได้แล้วออกมาคุยมาเลยรับแขกแล้วตอนนี้มานวดได้เลยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าฉีดแล้ว booster boost แล้ว อันอันครั้งที่สามแล้วครั้งที่สามแล้ว บุคลากรด่านหน้าก็นั่งมองหน้าก็เหลอหลาเฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างนี้เหรอวะ เออ เจ็ดแสนด่านหน้าเนี่ย มันดังไกลครับ ดังไกลไปถึงสหรัฐอเมริกาไปถึงโจไบเดน มันมาเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม บางโรงพยาบาลเนี่ยท่านผู้ชม ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วัคซีนฟรีเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาให้มาสามสิบกรกฎาคม โอ้ยผมดูแล้วหมั่นไส้ว่ะ มันทำพิธีรับมอบ เขาให้ประเทศอื่นเขาไม่ต้องมาทำพิธีรับมอบมีกองเกียรติยศนู่นนี่นั่น รับมอบเสร็จแล้วเอาไปตรวจคุณภาพอีกทั้งๆที่เขาตรวจมาแล้วคุณภาพสหรัฐอเมริกาไม่เหนือไทยเหรอ ไม่เหนือไทยเหรอ เออ แล้วก็พอวันที่แปด บอกว่า ได้ฤกษ์ที่จะปักแขน ได้เลิกที่จะปักแขนปักแขนไปห้าหมื่น ปักแขนไปห้าหมื่น แล้วก็มีข่าวอะไรที่เลอะเทอะตามมาลองบางโรงพยาบาลก็บุคลากรด่านหน้าไม่ได้มั่งอะไรมั่งโอ้โหสารพัด บางคนไม่ควรได้ก็ได้ อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ อย่างที่เล่าให้ฟังนะมันเลอะเทอะไปหมดเลอะเทอะไปหมด แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยผมบอกว่าเลิกล็อกดาวน์เถอะ ให้ประชาชนเขาทำมาหากินกันตามมีตามเกิดไปก่อน เหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวที่พอจะมีให้คนทำงานอย่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าสมุยหรืออะไรก็แล้วแต่ ดีกว่าปิดล็อกอยู่มันจะเอาอะไรกินกัน รอรัฐบาลมาแจกเอาที่ไหนรัฐบาลเจ๊งบงแล้วตูดขาดแล้วไม่มีตังค์แล้วไปกู้ไหนก็ไม่ได้ กู้ ไอ เอ็ม เอฟ เขาไม่ให้เพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีแต่กู้จากจีนกู้จากรัสเซียเขาให้ไหม แต่เวลานี้เงินหลายคนถามว่าเฮ้ยมันเอามาจากไหนมันก็จับต้นชนปลายจับแพะชนแกะเอานู่นเอานี่เอานั่น นะเสร็จแล้วแบงก์เองก็มีปัญหาถึงขนาดขนาดออกมาออกกฎหมายคุ้มครอง หนึ่งล้านบาทแต่ก่อนออกกฎหมายคุ้มครองห้าล้านลดมาเหลือล้านหมายความว่าถ้าแบงก์โดนยึดใบอนุญาตหรือเจ๊งคุณฝากไว้ห้าล้านแปดล้านสิบล้านคุณจะได้แค่ล้านเดียวหรือเปล่า ตรงนี้ประชาชนสนสงสัยเพราะว่าการอธิบายของสมาคมธนาคารก็ยังไม่มีอะไรให้มันชัดเจน ผู้คนก็ตกตกใจอกตกอดขนเเรียกว่าตกศกอันเรียกว่า อกสั่นขวัญแขวนกันไปทั่วหมดนี่คือทุกข์ของคนมีตังค์แต่ไอ้ทุกข์ของคนจนสิครับ คนจนที่ฟังไอ้บุญรวีอยู่ทุกวันทุกวันอยู่ตามไร่ตามนารากหญ้า อยู่ตามชายแดน เวลานี้อาจจะฟังน้อยหน่อยไม่มีเงินซื้อเน็ตเข้าใจ เข้าใจ แต่ก็ยังมียอดผู้ฟังเนี่ยพุ่งกราบขอบพระคุณจริงๆ ทุกข์ของท่าน เพราะว่า รายการนี้คือรายการข่าวตลาดล่างไง นะ รายการข่าวตลาดล่าง ตื่นเช้ามาคล่องพระคล่องพระกมาอย่างเงี้ยโอ้โหสบาย นะอยู่ท่ามกลางขุนเขาพนาไพร สงสารครับ ข้าวหอมมะลิ ตันละหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดตอนนี้เหลือไม่ถึงหมื่นหกพันเจ็ดพัน ข้าวเหนียวเนี่ยเก้าพันแปด เหลือตันละห้าพันหกพันกิโลละห้าบาทหกบาท ผลไม้เนี่ยแทนที่มันจะพุ่งส่งออกได้แต่อุปสรรคมีมากมายก็เห็นกระทรวงพาณิชย์คุยนักคุยหนาว่าจะส่งออกไปเท่านั้นเท่านี้เท่านู้น ปรากฏว่า เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยกิโลละสามสิบหกบาท กิโลละสามสิบหกบาท วันนี้เหลือกิโลเท่าไหร่ลองทายดูสินี่คือความทุกข์ของพี่น้องชาวสวนที่ปลูกมังคุด แถวภาคใต้ ความทุกข์อันนี้รัฐบาลรับรู้ไหม บ่ฮู้มาหันนะ ให้เขาเข็นมาขายให้เขาขับออกมาขาย พ่อค้าคนกลางมันไม่ซื้อมาบอกมันไม่มีแหล่งจะไปซื้อไปขายที่ไหน เหลือกิโลละสองบาทสามบาท สวยหน่อยก็ห้าบาทหกบาทเดือนนี้นะที่ขายกันอยู่ เพราะมาตรการล็อกดาวน์เวรกรรมของพวกคุณนั่นคุณล็อกดาวน์ร้านค้ามันก็ไม่รับรับแล้วไปขายยังไงคนมันไม่ออกจากบ้านอ่ะ เมื่อคนไม่ออกจากบ้านกำลังซื้อมันก็ไม่มีคิด common sense ธรรมดาละเว้ยไม่ต้องไปคิดอะไรหรอก คนจบประถมสี่ประถมหกประถมเจ็ดมหก มันก็เป็นนายกได้ไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไอ้พาณิชย์ได้ค้าขายได้ มันเป็นปกติครับ มันเป็นปกติ คือร้านค้ามันปิดคุณล็อกดาวน์อะล็อกดาวน์แล้วมันจะไปขายที่ไหนอะ เอามาขายเนี่ยร้านค้าที่ที่ขายผลไม้อยู่มันก็ปิดหมดอะปิดหมดก็มีแต่เข็นขายเข็นขายเข็นขายส่งต่างประเทศก็ไม่มีทาง นี่คือความทุกข์ของชาวใต้จำไว้นะพี่น้องคนใต้ จำบทบาทของรัฐบาลชุดนี้ใครครองภาคใต้จำไว้ด้วยก็แล้วกัน ให้รู้จักรู้จักเข็ด รู้จักเข็ด รู้จักจำ รู้จักเข็ดรู้จักจำและบันทึกไว้ในหัวสมองในในหัวใจของพี่น้องชาวใต้ด้วย ว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นและให้รู้จัก ให้รู้จักเวลาเลือกตั้งตบหน้าสั่งสอนกันบ้าง ตบหน้าสั่งสอนกันบ้างโดยอย่าไปเลือกพรรคเวรตะไลพวกนี้ ความหวังใหม่มีครับ มีจะพรรคไหนผมไม่พูดวันนี้ไม่อยากจะคุยถึงเรื่องตัวเองที่เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลาดรภาพ เอาไว้คุยกันในวันเลือกตั้งถ้ามันมีแต่เวลานี้ โอกาสจะมีเนี่ย มันจะมีหรือไม่มีประยุทธ์จะชิงยุบสภาซะก่อนหรือไม่เพราะเวลานี้โดนบีบหนัก โดนบีบหนักอยู่ในรูอยู่ที่ อยู่ที่บ้านในค่ายทหาร นะโลกมันใหญ่กว่าค่ายทหาร โลกมันใหญ่กว่าค่ายทหารคุณโดนบีบหนัก นะโดนใครบีบไม่รู้ละ ฉะนั้นถ้าบีบแล้วไม่ออก ไม่นานนี้ ไม่เกินสองเดือนนี้เร็วๆนี้ หลังจากงบประมาณผ่าน แล้ว มีรายการซักฟอกขึ้นมาคราวนี้แหละครับคุณไม่โดนบีบหรอก แต่จะมีสสเขาบีบคุณคุณรู้จักนักเลือกตั้งน้อยไป น้อยไป เขายืนอยู่กับประชาชนเขาอยู่บ้านนอกคอกนาเขาเดิน เขาโดนประชาชนด่าสาดหัวสาดเทสาดน้ำเทน้ำไล่ และเขาอยากเป็นสสต่อไหมอยาก เขาก็ต้องทำให้กับพี่น้องประชาชนเพราะเวลานี้มันยากจนข้นแค้นกันทั้งแผ่นดิน นี่คือเกินเดินการเดินแผนลับจับสามปอ เดินแผนลับจับสามปอลงถัง สมัยก่อนเขามีโฆษณาจับเสือใส่ถังพลังสูงจำได้ไหมของบริษัทอะไรน้ำมันอะไรนั่นอันนี้จับสามปอลงถังเดินแผนลับ จับสามปอโดยลงถัง นะแฉฝ่ายค้านไม่ซักฟอกธรรมนัสเพราะสาเหตุ เพราะสาเหตุไม่ซักฟอกธรรมนัสเพราะมีนัดงานใหญ่ยังไง ฟังแล้วเก็บไว้แล้วช่วยกันวิเคราะห์ยังไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง งานนี้มีแน่ประยุทธ์ไปแน่อย่างพ่อจิ๋ว อย่างพ่อใหญ่จิ๋วลุงจิ๋วบอก วันสองวันนี้ไปแน่ เราก็จะได้ นายกคนใหม่จะมาแบบนายกขัดตาทัพหรือนายกพระราชทานหรือนายก ที่มาจากเฉพาะการสักปีสองปีจัดระบบกันใหม่ นะหรือว่า จะเป็นนายกที่มาจากรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้ฉีก อย่างที่ผมว่า ก็ต้องใช้ในสภา ม็อบข้างนอกเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยไม่เอามึงแล้วเว้ย นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่บุญรวีเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกราบขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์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 ไปและก็และก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดกระดิ่ง ชมโฆษณา ให้ผมได้มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ และก็ใครที่พอมีทุนทรัพย์ จะช่วย ดูแลครอบครัวท่านโดยสร้างภูมิต้านทานในบ้านท่าน สำคัญนะครับ พ่อจะได้ไม่จากแม่แม่ไม่ได้จากลูกเราอยู่กันครบรอบตัวเรามีภูมิต้านทาน โทรศัพท์เข้าไปข้างล่างนะเบต้ากลูแคน ลาไปก่อนนะครับและพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ